เอาแล้วคิมเบอร์ลี่อยากท้องพร้อมญาญ่าแต่ไม่ขอดองด้วยเพราะเหตุนี้ แต่งงานมาร่วมปีแล้วสำหรับคู่รักหมากปริญและคิมเบอร์ลี่แอนโวเทลมัสให้สัมภาษณ์ทีไรทั้งสองก็แน่วแน่เรื่องทายาทว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอน ยังแฮปปี้กับชีวิตคู่สามีภรรยาและมีความสุขกับการทำงานอยู่ ขณะที่ล่าสุดสาวคิม ระหว่างที่งานอีเวนต์เธอก็ถูกสื่อถามถึงเรื่อง baby อีกครั้ง คราวนี้สาวคิมเผยว่าปีนี้ยังไม่มีแน่นอน เพราะยังไม่พร้อม ยังมีงานที่อยากทำอยู่ และด้วยหลายอย่างมาก เรารู้สึกว่ายังไม่ลงตัวเท่าไหร่ แต่ถ้าย่าแต่งแล้วท้องก็อาจจะคลอดพร้อมกันก็ได้ ย่าบอกว่าอยากท้องพร้อมกันก็ดี คงจะมันดี ซึ่งเรื่องนี้เพิ่งคุยกันไป เหมือนเขาก็มีวางแผนแล้วด้วย เราก็เลยบอกว่าท้องพร้อมกันเลยสิ มีเพื่อนอีกคนเขาก็กำลังอยากจะมีลูกคนที่สองเหมือนกัน แต่คงไม่จับคู่ลูก สงสารลูก ส่วนตัวไม่อยากได้ลูกแฝด เรารู้สึกว่าอยากเลี้ยงคนเดียวเลย ผู้ชายหรือผู้หญิงก่อนก็ได้ แต่ดูเหมือนพี่หมากสนใจผู้ชายมากกว่า เพราะเขาเพิ่งมีหลาน เชื่อว่าถ้ามีลูกจริงๆ คิมเชื่อว่าพี่หมากจะต้องเปลี่ยนผ้าอ้อม ชงนมได้ แม่ก็นอนดูทีวีปั๊มนมไป คือเขาชอบทำงานบ้านอยู่แล้ว ถึงจะมีแค่แฮร์รี่ น้องหมา เขาก็ทำทุกอย่าง เช็ดตัว เช็ดเท้า ปั่นหู เราไม่ได้เป็นคนทำเลย จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ